สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 8 ลงพื้นที่ถอดบทเรียน Young Smart Farmer เกษตรกรดีเด่นระดับภาคใต้ประจำปี 2568 สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 8 ลงพื้นที่ถอดบทเรียนนายธนวัฒน์ มโนวชิรสัน Young Smart Farmer เกษตรกรดีเด่นระดับภาคใต้ประจำปี 2568 สาขาอาชีพทำสวน ณ บริษัทสวนบ้านแม่จำกัด อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา นายธนวัฒน์ มโนวชิรสัน ดีไซเนอร์หนุ่มผู้ผันตัวมาเป็นเกษตรกรผู้ผลิตมังคุดทิพย์พังงา สินค้า GI จังหวัดพังงา ภายใต้แบรนด์สวนบ้านแม่ บนพื้นที่สวนมังคุดออร์แกนิก 20 ไร่ หรือ 400 ต้น มีผลิตภัณฑ์หลัก คือการขายมังคุดผลสด และการแปรรูปมังคุด น้ำมังคุดสกัดเย็น สมูทตี้มังคุด และไอศกรีมมังคุด โดยมังคุดได้รับการรับรองมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ โรงแปรรูปผ่านมาตรฐาน GMP และอย.นอกจากนี้ยังมีสตอ และสนับสนุนกลุ่มชุมชนให้เห็นคุณค่าผลิตภัณฑ์ และสร้างรายได้อย่างเหมาะสม โดยการออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่ เพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ เช่น น้ำผึ้ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เป็นต้น ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการทำธุรกิจเกษตรของนายธนวัฒน์คือ 1. ความสม่ำเสมอ เมื่อเราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราปลูก สิ่งนั้นจะมีค่าเสมอ ผลผลิตจะเป็นคำตอบสิ่งที่เราทำว่าเป็นอย่างไร 2. ความเชื่อถือ การทำธุรกิจความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญ ความรับผิดชอบที่ต้องดูแลลูกค้า จุดขายของผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วย 1. ความเป็นออร์แกนิก 2. การออกแบบแพ็กเกจให้มีความแข็งแรงทนทาน ภายในมีการเล่าเรื่องราว มีคู่มือการรับประทาน 3. คุณภาพสินค้า การรับประกันสินค้า 4. การสื่อสารกับลูกค้าผ่านทาง Facebook ให้เห็นถึงกิจกรรมในสวน ปี 2568 สวนบ้านแม่ มีรายได้รวมรายได้สุทธิ จากการขายมังคุดสด มังคุดแปรรูป เม็ดมะม่วงหิมพานต์ น้ำผึ้งป่า สตอ รวมเป็นเงิน 1,440,000 บาท แผนงานในอนาคต เพิ่มการแปรรูปมังคุด ขยายตลาดไปสู่กลุ่มโรงแรมที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆ เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่น มะม่วงเบาแช่อิ่ม น้ำพริกพริกไทยดำ น้ำปลาหวาน